หวานเจี๊ยบส่องรายได้แจ็กแปปโฮ ชื่อของแจ็กแปปโฮกลับมาเป็นกระแสดังอีกครั้งในสังคมกับกรณีล่าสุดที่ไปเต้นถอดเสื้อบนหลังคารถในประเทศญี่ปุ่นจนถูกรถทัวร์ลงอย่างหนัก แต่ด้วยความเกรียนของแจ็กแปปโฮก็ทำให้เขามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงรายได้มหาศาลจากการทำคอนเทนต์ โดยจากการตรวจสอบจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจร พบว่านายจตุรงค์พาโพเป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง คือบริษัทแป๊บโฮโปรดักชั่นจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 5 มีนา 2564 พบนายจตุรงค์พาโพเป็นกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน 9,500 หุ้น มูลค่าหุ้น 2,854,958 บาท ดำเนินธุรกิจยูทูบเบอร์และประกอบกิจการ YouTube ปัจจุบันทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2565 รายได้ 600,000 บาท กำไร 115,000 บาท ปี 2566 รายได้ 3.7 ล้านบาท กำไร 701,000 บาท ปี 2567 รายได้ 6.5 ล้านบาท กำไร 1.4 ล้านบาท แจ็กแปปโฮเคยเปิดใจในรายการ The Change ว่าในช่วงวัยเด็กค่อนข้างดื้อ สร้างวีรกรรมมากมายที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง เพราะอยากเป็นที่รู้จัก สมัยก่อนเคยทักดาราดังแล้วเขาไม่ตอบ เลยอยากลองความรู้สึกแบบนั้นบ้าง จึงเริ่มทำ Facebook และ YouTube ตั้งแต่ปี 2556 ช่วงแรกๆยังไม่มีใครดู แต่ก็ยังคงเดินหน้าทำต่อไป จนกระทั่งกลายเป็นที่รู้จักของผู้คนในเวลาต่อมา